วันนี้ พามาดูวัว สายยันฟาร์ม สวยงาม โอ้ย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 อย่าสิทางดังใส่หลายเถอะเว้ย จักงัวเพิ่นซื้อหยังบ่ฮู้ มันซื้อจังไหนนี่เมื่อย
แจ็คกี้
โอ้ยแจ็คกี้ ยังรอเลยล่ะ แจ็คกี้ดีเนาะบ่ซื้อลูกอีเป่ย นี่เด้ เธอชื่ออะไรจ๊ะ
อันนั้นบ่มีซื้อ
โอ้ย อันนี้ยุ่งหัวยายเข็ม อันนี้งัวยายเข็ม งัวยายเข็มคืออันนี้เถอะวะ
อุ้ยออกมาแล้วสร้างแกงเนาะสร้างแกงคือบ่มา
ฮะ
สร้างแกงคือบ่มาวะ
ออกยัง
โผล่แล้วขาออกมาแล้ว
มึงยันไปใส่
เอางัวไปผสม
ชาโลเล่ กำลังสิออกลูก
ขาโผล่แล้วหน่อยนึง ฝนก็สิตก
เบงเร็ว เบง งัวบ้านไหนออกลูกเป็นสางแล้วเนี่ย
หญ้าตัวว่า
นี่เลย
บ้านนั้น
เขาไปเอาเลยกัน
บ่
แต่มันตายแล้ว
บ่เหลือแล้ว สางจังบ่
งัวอีหยังเป็นสาง อืด เบงซอย ตัวใหญ่กระโดดดิ อีหยัง โอ้ยมันอิจฉาเขาเตี้ย กี่ตัว หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก อีหยังมีแต่ตัวเถิกแท้
แม่ได้หนังสองตัว
บ่
แม่สาวหน่อย
คุณแตงโมโอ้ยกันนาวี
บักโดต้นกระเสกนี่ก็บ่เอามีดมาฟันไปให้แพ้
อันใดมาล่ะ
เจน บ่
หมาก็มีนะคะ หมาจอย หมาจอย เอาอันนี้ก็ชาโลเล่คือกันน่ะ
เออถ้าบ่เลยตัวสามตัว
แล้วมันสิฮ้องเฮ็ดหยังคักแท้ฮ้องก็บ่ตก
ของบ่ตก ของตกแน่ก็ไข่
นี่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 งัวยายมูนบ่
เออนี่ตัวกระตุ่ม
เออเอามันคือเป็นตุ่ม
บ่มันไข่ออกตุ่มเด้
เอา เอามาบ่หันมันบ่ได้เป็นตุ่มเด้เนาะ
เป็นบ่หลาย
อุ้ย